ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยพบกับผมบัวเธอนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการรับ The Conductor George Ezra นะ ซึ่งเป็น emote นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูหน้าตา emote ก่อนนะครับ ก็นี่นะ emote ก็จะเป็นการแบบเย่เย่อย่างนี้เนาะมันก็จะเป็นอย่างนี้แหละนะ emote เนาะเดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกัน ซึ่งวิธีการรับเนี่ย ให้ท่านผู้ชมเข้า map George Ezra Gold Rush Kid Experience นะฮะก็เข้าไปเลยนะครับ ซึ่งวิธีการรับนี่ง่ายมากๆเลยนะ เดี๋ยวเราไปดูว่ามันทำยังไงเนาะซึ่งผมก็รู้วิธีการรับแล้วแหละนะครับ ก็รอมาโหลดเลยนะ อาจจะโหลดช้าเล็กน้อยนะครับ เดี๋ยวผมตัดดีกว่า โอเคนะครับ ผมก็ได้ทำการเข้า map มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ มันก็จะเป็นหน้าต่างบอกว่า welcome นี่นะ เดี๋ยวเราก็กดกากบาทไปเลย ให้ท่านผู้ชมเดินตามผมมาเลยนะครับ นี่เนาะ เดินตามมาเลยนะ ซึ่งบอกได้ว่ารับง่ายมากๆนะครับ ก็เพียงแค่เราเดินเข้ามาตรงนี้นะ แล้วก็จะมีแบตขึ้นตรงนี้นะครับ ก็คือเราได้ emote ฟรีแล้วเนาะ ก็วิธีการรับก็มีเพียงเท่านี้แหละ ใครที่ชอบนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วย อย่าลืมซื้อเสื้อเข้ากลุ่ม Discord กดติดตามแฟนเพจแล้วก็ซื้อกางเกงด้วยสำหรับนี้ลาไปเพียงเท่านี้แหละครับ สวัสดีครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บาย